วันอังคารที่ 2 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 นายชวริต บุญญานุกูลกิจ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นายกิรติทองแดง นักวิชาการแรงงานปฏิบัติหน้าที่ณศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคจังหวัดชุมพรส่วนหน้า โดยปฏิบัติหน้าที่ตรวจกำกับการตรวจคัดกรองแรงงานประมงของเรือประมงที่เข้าเทียบท่า เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 ในพื้นที่ตำบลปากน้ำ อำเภอหลังสวน ผลการตรวจเบื้องต้นสรุปได้ดังนี้ ตรวจเรือประมง 6 ลำ แรงงานที่ผ่านการตรวจคัดกรองทั้งหมด 81 คน แรงงานไทย 26 คน แรงงานต่างด้าว 55 คน ผลการตรวจคัดกรองพบแรงงานต่างด้าว ผลตรวจ ATK เป็นลบทุกคน ไม่พบผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 วันอังคารที่ 3 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 นายชวริต บุญญานุกูลกิจ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นายกิรติทองแดง นักวิชาการแรงงานปฏิบัติหน้าที่ณศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคจังหวัดชุมพรส่วนหน้า โดยปฏิบัติหน้าที่ในการกวดกำกับการคัดกรอง แรงงานประมงของเรือประมงที่เข้าเทียบท่า เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 ในพื้นที่ตำบลปากน้ำ อำเภอหลังสวน ผลการตรวจเบื้องต้นสรุปได้ดังนี้ 1. ตรวจเรือประมงจำนวน 3 ลำ แรงงานที่ผ่านการตรวจคัดกรองทั้งหมด 18 คน แรงงานไทย 4 คน แรงงานต่างด้าว 14 คน ผลการตรวจ ATK เป็นลบทุกคนไม่พบผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2. ตรวจเยี่ยมประเมินความเสี่ยงของกลุ่มผู้ประกอบกิจการเรือประมงพื้นบ้านขนาดเล็กในชุมชน และลงพื้นที่ชุมชนที่พบผู้ติด เชื้อยืนยัน ตรวจเยี่ยมติดตามผู้กักตัวที่สัมผัสเสี่ยงสูงในพื้นที่ทุกครัวเรือน วันพฤหัสบดีที่ 4 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 นายชวริต บุญญานุกูลกิจ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นายกิรติทองแดง นักวิชาการแรงงานปฏิบัติหน้าที่ณศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคจังหวัดชุมพรส่วนหน้า โดยปฏิบัติหน้าที่ตรวจกำกับการตรวจคัดกรองแรงงานประมงของเรือประมงที่เข้าเทียบท่า เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 ในพื้นที่ตำบลปากน้ำ อำเภอหลังสวน ผลการตรวจเบื้องต้นสรุปได้ดังนี้ ตรวจเรือประมงจำนวน 6 ลำ แรงงานที่ผ่านการตรวจคัดกรองทั้งหมด 80 คน แรงงานไทย 13 คน แรงงานต่างด้าว 67 คน ผลการตรวจ ATK เป็นบวก จำนวน 11 คน เป็นสัญชาติไทย 1 คน และเมียนมา 10 คน ดำเนินการประสานโรงพยาบาลปากน้ำหลังสวน มารับตัวเพื่อไปรักษาตัว วันที่ 5 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 คณะทำงานบูรณาการความร่วมมือในการตรวจสภาพการจ้าง สภาพการทำงาน และการค้ามนุษย์ด้านแรงงานในกิจการประมงทะเล นำโดยนายสัมฤทธิ์ กองเงิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร เป็นหัวหน้าคณะทำงาน นำหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสภาพการจ้าง สภาพการทำงาน และการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน ในกิจการประมงทะเลแบบบูรณาการ ณ บริเวณทะเลอ่าวไทย จังหวัดชุมพร จำนวน 5 ลำ มีแรงงานประมงทั้งหมด 96 คน เป็นคนไทย 16 คน เมียนมา 80 คน เรือทุกลำผ่านการตรวจตามข้อปฏิบัติกฎหมายกำหนด ไม่พบการกระทำความผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์หรือใช้แรงงานบังคับ พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 นายชวลิต บุญญานุกูลกิจ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นายกิรติทองแดง นักวิชาการแรงงานปฏิบัติหน้าที่ณศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคจังหวัดชุมพรส่วนหน้า โดยปฏิบัติหน้าที่ตรวจกำกับการตรวจคัดกรองแรงงานประมงของเรือประมงที่เข้าเทียบท่า เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 ในพื้นที่ตำบลปากน้ำ อำเภอหลังสวน ผลการตรวจเบื้องต้นสรุปได้ดังนี้ 1. ตรวจเรือประมงจำนวน 4 ลำ แรงงานที่ผ่านการตรวจคัดกรองทั้งหมด 34 คน แรงงานไทย 8 คน แรงงานต่างด้าว 26 คน ผลการตรวจ ATK เป็นบวก จำนวน 5 คน จากการตรวจรอบ 2 2. ตรวจเยี่ยมติดตามสำรวจเรือประมงที่พบว่ามีแรงงานประมงที่มีผลการตรวจเป็นบวก และกักตัวทอดสมอเรืออยู่บนเรือประมง โดยเรือทุกลำมีการกักตัวตามที่สปก.ส่วนหน้ากำหนด ผลการตรวจคุ้มครองแรงงานประมงวันที่ 1-5 พฤศจิกายน 2564 ตรวจเรือทั้งหมด 58 ลำ ลูกจ้างที่ผ่านการตรวจ 869 คน สัญชาติไทย 257 คน สัญชาติเมียนมา 596 คน สัญชาติกัมพูชา 12 คน สัญชาติลาว 3 คน สัญชาติอื่นๆ อีก 1 คน ไม่พบการกระทำความผิดกฎหมาย และการกระทำที่เข้าข่ายการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน การยื่นร้องทุกข์ระหว่างวันที่ 1-5 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 1. มีลูกจ้างมาพบพนักงานตรวจแรงงานเพื่อร้องทุกข์จำนวน 1 คน